ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊
ครับ เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เดี๋ยวผมจะทำปลาทูทอดให้เลยครับ
โอ้ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
โอ้ย เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับ
ครับเจ๊
เจ๊ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
ผิดหวังนั้นด้วยเรื่องแค่นี้พูดกันไม่รู้ ไอ้แคน พี่ ทำอ้อยบอกจากเธอเลย บอกตลอดเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ ไอ้แดง
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆไงเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อหย่าง
ไป
ไม่ได้
ไม่ได้
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
ไป ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไป
ออกไป
ครับ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ไอ้แดง มานี่เลย
คำยินดี
เอาไปเดี๋ยวนี้เลย
คำยินดี นี่ไง นี่ไงถุงกบ
มานี่
นี่ไงถุงกบอ่ะ
มานี่ แกทำใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเจ๊เปล่า
ไม่ใช่แกจะเป็นใครฮะแกแค้นใช่ไหมที่ฉันไล่แกออกเนี่ยแกก็เลยเอากบเนี่ยมาใส่น้ำซุปลูกค้าฉันกะให้ร้านฉันชิบหายเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เออ
เออ
เออใช่
ก็เจ๊ไล่ ฉันออกทำไมอ่ะ
Let me show you how.
อ้าวแล้วแกทำข้าวของร้านฉันพังทำไมอ่ะฮะชอบอู้งานทำงานไม่คุ้มค่าเงินทำไมอ่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจ๊กับลูกน้องทะเลาะกันเหรอทำไมฉันมาซวยด้วยเนี่ยฮะมากินน้ำกบต้มเนี่ยฮะ
สมน้ำหน้า
อ้าว
ถือว่าเป็นข่าวสวยแล้วกัน
อ๋อนี่ไม่ไม่สำนึกเหรอเนี่ย
ไอ้แดงช่วยเจ๊จับหน่อย
ได้เจ๊
มานี่เลยตาต่อตาฟันต่อฟันแกเอาน้ำซุปให้ลูกค้าฉันกินใช่ไหมแกก็ต้องกินน้ำซุปกบเหมือนกัน
ให้
เอาเลยเจ๊
กินเข้าไปกินเข้าไป
เจ๊เจ๊ขอด้วย
อยาก
ได้เอาไปเลยจะช่วยจับ
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยไดอิโนฟิขอด้วยครับผมขอด้วยเลย
เป็นไงไอ้แดงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินคำพังเพยนี้บอกว่าไอ้แดงฮะ
ผมขอโทษเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
ผมไม่ได้ทำเลยเจ๊ผมขอโทษ
เจ๊ทำอะไรเจ๊
เป็นไงล่ะทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ
โอ้เจ๊
เอาอีกไหม
เจ๊ไม่เอาครับ
ไม่เอา เจ๊ โอ้
ครับ
เป็นไงล่ะ
ขอโทษครับเจ๊
ไม่เคยฟังครับ
จะทำอีกไหม
เจ๊ไม่เอาครับ
ไม่ ไม่ทำแล้วครับเจ๊
สบายจัง Daddy Finger อ้อยอะ
ค่ะและส่งท้ายข่าววันนี้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้นะคะ นิวัตตยันติโสกัมหาคนใจการุณช่วยคนให้หายโศกเศร้าค่ะ
นั่งเรือกระทบความโกรธไม่ดีเลยครับผม
และเราปิดท้ายข่าววันนี้นะคะด้วยภาพของเพนกวินน้อยค่ะเกือบ ห้าสิบ ตัวจาก สามร้อย ตัวนะคะที่ได้กลับสู่ท้องทะเลอีกครั้งในอ่าวโทรองกาหลังจากที่ทางการนิวซีแลนด์ช่วยเหลือพวกมันจากคราบน้ำมันที่รั่วไหลออกจากเรือบรรทุกสินค้าที่มาเกยตื้นใกล้กับบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวเจ็ดสีลาด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญขึ้นนั้น จะต้องสร้างและเสริมขึ้นจากพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก่อนทั้งสิ้น ถ้าพื้นฐานไม่ดีหรือคลอนแคลนบกพร่องแล้ว ที่จะเพิ่มเติมเสริมต่อให้เจริญขึ้นไปอีกนั้น ยากนักที่จะทำได้ จึงควรจะเข้าใจให้แจ้งชัดว่า นอกจากจะมุ่งสร้างความเจริญแล้ว ยังต้องพยายามรักษาพื้นฐานให้มั่นคงไม่บกพร่องพร้อมๆกันไปด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว